นะครับต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมนายดีเคนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Free Fire นะคนดูวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสักทองนะคนดูตอนนี้ได้กลับมาตามคำเรียกร้องนะคนดูนะ โอ้โหแล้วมาเป็น มาเป็นตู้รังผึ้งแบบนี้คนดู อุ้ยเหมือนใช้เลขไม่เยอะแต่ คนดูเห็นไหม ความเกลือครับผม โอ้มีชุดนี้ด้วยเหรอ อ๋อเป็นชุด แต่มันมีความเกลือแทรกเข้ามาคนดูมันใช้ไม่เยอะแต่มันมีความเกลืออ๋อ ไม่สักทองเป็นวันด้วยพอดี <laughs> สักเป็นวัน <coughs> ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ 3,433 เพชรนะครับคนดูเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันว่า เราจะออกหรือเปล่านะครับคนดูนะมารอบแรกเราสุ่มมาเลยดีกว่า150 เพชร โอ้โห <coughs> ผมว่านะ ยากจริงคนดู เฮ้ยทำไม โอ๊ย มันสามารถเอา ลูกแก้วมาแลกเป็นโทเค็นได้พิมพ์เขียวแลกได้ เฮ้ยดีว่ะแต่ผมมีแค่ลูกแก้วอะดิ ได้2อันนึงเหรอ ผมจะพอไหมอะคนดูผมว่ามันจะเกลือไปอ่ะ โอ้ยอ้อเยอะอยู่เมื่อกี้ อันเดียวเองเหรอ โอ้ย โอ้ย ผมว่าเกลือไปนะ โอ้ โอ้โห คนดูผมว่ามันเกลือไป ผมว่าตู้มันเค็มไปนะ <coughs> ผมว่าเพชรผมไม่พอแน่นอนนะคนดู ไม่พอจริงๆด้วยว่ะ โอ้โหโคตรเกลือคนดู นั่นนะผมบ้าแล้วไม่พอ <laughs> ผมจะไม่ได้สักทองอ่ะดิผมน่าจะได้แค่สักฟ้าหรือเปล่า รู้สึกว่ามันเกลือมากๆ 3,000 เพชร ผมว่าพอๆกับกล้ามทองมะเนี่ย ตายละหมดขนาดนี้ เดี๋ยวผมขอให้ไปเติมเพชรแป๊บนึงนะ มาคนดูตอนนี้พี่ก็เติมเพชรเพิ่มเข้าไปนะคนดูก็ตอนนี้ก็เติมเพิ่มอีก 3,000 เพชรเนาะคนดูนะก็จะลองสุ่มว่าจะได้เท่าไหร่นะ ผมไม่รู้ว่ามันจะหมดเท่าไหร่อ่ะดิมันหมดเยอะอยู่แล้วเนี่ยมันเกลืออีกแล้วเนี่ย โอ้โห เกลือยับยับอ่ะคนดู ผมจะได้กล้าสักทองมะเนี่ย โอ้ ปึ๊บ มา โอ้โหเกลือ เกลือจัดๆเลยอ่ะ อย่างน้อยก็ขอออกตรงกลางได้ไหมอ่ะสักอันได้ไหม ไม่ออกเลยเหรอ โอ้โห โอ้มันจะเกลือไปไหนอ่ะคนดู เฮ้ยจะหมดเป็นหมื่นไม่ได้นะ <coughs> เอาดี ผมว่าผมต้อง เปลี่ยนชุดว่ะผมใส่สักไม่ได้ละ ผมต้องเปลี่ยนชุดละ ผมต้องเปลี่ยนชุดแล้วแป๊บนึง <coughs> ผมต้องไปเปลี่ยนชุดใส่ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไปใส่หมัดดีกว่า มาไปสุ่มใหม่ดิ อ่ะ ปึ๊บ ผมขาดอีก10โทเค็น จะได้ไหมมาดูกัน ปึ๊บ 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 โอ้โหมา12วัน โอ้โห สู้ไม่ไหวว่ะคนดูต้องแลกจริงว่ะ <coughs> สู้ไม่ไหวจริงคนดูผมบอกเลยโคตรแพงอ่ะ นี่นะคนดูก็จะเป็นสักทองนะคนดูผมสู้เอาจริงนะสู้ไม่ไหวจริง มันแบบมันหมดเยอะมากอ่ะอย่างต่ำก็ ตัวละ 3,000 อ่ะคนดูคิดดูแล้วกันอ่ะ โอ้หมดโคตรเยอะอ่ะ เยอะเกินอ่ะผมว่ามันเกลือเกินไปอ่ะคนดู ผมว่ามันเกลือมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวรอสุ่มให้หมดเลยแล้วกันเนาะตอนนี้เพชรผมเหลืออยู่ 1,300 กว่าเพชรนะ ก็ลองสุ่มดูว่ามันจะหมดเท่าไหร่เนาะ ว่ามันจะออกให้หรือเปล่านะ ปึ๊บ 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 <coughs> ก็ตามที่เห็นนะครับคนดู เดี๋ยวอันเนี้ยผมค่อยมาเอานอกรอบแล้วกันเนาะ <laughs> รู้สึกว่ามันหมดเยอะมาก จะหมดตัวเลยนี่ เอาจริงๆนะคนดูถ้าตีเพชรจริงๆนะเมื่อกี้ผมเติมไปประมาณ ก็ราวๆประมาณ 7,000 เพชร ผมหมดไปราวๆประมาณไม่ถึง 7,000 หรอกหมดประมาณ 5,000 กว่า แต่เกลือจริงๆครับคนดูนะผมบอกเลยโคตรเกลือ ผมว่าเอาเป็นตู้นี้ดีกว่าเลยอ่ะนี่ประมาณหมดประมาณ 3,000 กันไปก็ได้ผมว่านะ ไม่เสียดายว่ะ เพชรสวยหมดแล้วกัน โอ้โหได้ในกล่องอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ <coughs> ตอนนี้มีแค่สักทองเนาะ ไอเอ็นสักอยู่ตอนนี้มันเป็นสักวันเนาะยังไม่หมดเวลาเนาะ จะเป็นสักวันไม่หมดเวลาเดี๋ยวผมไปเอา สักทองที่ผมเพิ่งได้มาเมื่อกี้ก่อน นี่สักดำว่าสักทองเนาะ สักดำผมมีแล้วผมขาดแค่สักทอง
Chegou a hora, solta o som.
โอ้โห ก็เพชรเราๆก็นั่นแหละครับคนดูตามสภาพนะคนดู
Chegou a hora,
ผมบอกเลยว่าใคร ไม่มีตังค์นะใครไม่มีเพชรประมาณ
solta o som.
3,000 กว่าเพชรนะไม่ได้หรอกผมบอกเลย น้อยนะครับส่วนน้อยที่จะออกนะครับดูเปอร์เซ็นต์น้อยมาก ถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคนดูนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคนดู คลิปนี้เกลือโคตร